พี่โอบะทำอะไรอยู่ครับ
ก็ <coughs> เตรียมงานนะเป็นงาน ของ พระราชมงคลวชิราคมหรือหลวงปู่แผ้ว นะครับ โดยท่านพระอธิการสมศักดิ์อินโทหรือหลวงพ่อของเราเนี่ย ก็จัดงานกิจกรรมช่วยเหลือถือว่า ไม่ได้ว่าช่วยเป็นรายเดือนนะช่วยเป็นประจำนี่ว่านี่เป็นอีกหนึ่งโครงการหนึ่งนะฮะที่หลวงพ่อท่านดำริว่าเราอยากจะทำงานร่วมกับสามสมาคมนั่นก็คือสมาคม นักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยโดยท่านนายกทศพลหิมพานต์ สมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยโดยท่านนายกนกบริพันธ์ชัยภูมิแล้วก็สมาคมศิลปินตลกประเทศไทยโดยผมนี่แหละครับ เพื่อจัดงานการกุศล เพื่อช่วยเหลือ อองค์กรส่วนร่วมนะครับเพื่อเพื่อสาธารณประโยชน์หนึ่งโรงเรียน นะฮะสองวัดวาอารามต่างๆสามโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ช่วยเหลือศิลปินตลกนักร้องลูกทุ่งคนในวงการบันเทิงที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเสียชีวิต เราก็แบ่งสรรปันส่วนกัน ก็โดยจัดงานเนี่ยในวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภาคม คาบเกี่ยววันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่จัดยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภาจะต้องไปคาบเกี่ยววันที่หนึ่งทำไมนี่แหละครับคาบเกี่ยววันที่หนึ่งเพราะว่าเลขตรงเนี้ย เลขหัวหมวนเนี่ยเลขเนี่ยเลขหกเขาเรียกเลขหกหลักเนี่ย สองแปดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งตรงเนี้ย ถ้ามันไปตรงกับเลขใครในรางวัลที่หนึ่งของรัฐบาลเนี่ย
ขอพรหลวงปู่ขอนิมนต์หลวงปู่แก้วหลวงปู่ถวายสังฆทานกับหลวงปู่
คุณจะได้รถกระบะหนึ่งคันนะครับ รถกระบะคันนี้มูลค่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นกว่าบาท
ตอนนี้อีกสิบเก้านาทีเท่านั้นนะจ๊ะ นะจ๊ะ
แต่ถ้าเกิดคุณซื้อใบเดียวเนี่ยยี่สิบบาท
อ้าวขึ้นมาแล้วมันจะจับดอกไม้ธูปเทียนทองราคาอยู่ที่ซ้า
นั่นหมายความว่าคุณลงทุน และทำบุญร่วมกับทางวัดของเราอะแค่ยี่สิบบาทถ้าคุณดวงดีดวงดีตรงกับหมายเลข
ยมือที่ใจ มองไปที่ต้นประสาทนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีมือเรือ
ได้รถกระบะหนึ่งคัน อย่าไปบอกใครเขานะเดี๋ยวมีคนเมาใช่
ที่มีภูลการใส่แล้วค่อยๆออกแบบนะจ๊ะ
ไปบอกใครเราบอกกันแค่เราสองคนพอแต่ถ้าอยากจะติดตาม
เออเขาบอกว่าเคยเฉียดไปแล้วจะรีบไป เห็นแบงค์สีเขียวที่ไรใจมันมันมันตื่นเต้
ตั้งแต่วันนี้นะครับเราจำนวนจำกัดนะฮะ บัตรเราทำมา
น นะ
ไม่ไม่กี่หมื่นใบ
ใครเฉียดก็แล้วก็ขอได้โอกาสที่อยู่ทำบุญ
ฉะนั้นนะครับใครอยากจะจองได้หรือว่าสำรองจองได้
เก้าสิบเก้าปีเลยนะจ๊ะ
ติดต่อมาที่เพจวัดของวัดรางมันก็ได้นะฮะใช่ไหมครับนี่เป็นเพจวัดใช่ไหมครับ
วันนี้ไม่ว่าท่านจะมาจากที่ไหนใกล้ไกล ที่เดินทางมากันมากมายเลยทีเดียว
อ่า ติดต่อประสานงานมาที่นี่เลยแล้วลุงพ่อบอกผมเป็นในๆว่า
วันนี้เลิกบุญกันตรงนี้จ้ามีแล้วแต่เรียนเชิญที่มันจะเป็น
ถ้าเกิดใครเอาเกินสองร้อยเล่มเนี่ย
อีก สิบ
อาจจะมีของดีฝากแถมไปด้วย
เจ็ดนาที
บอกแค่นี้นะครับแล้วเจอเจอกันนะ
หลวงปู่จะออกฉันเพลและพี่น้องที่มาจาก
พวกเราก็มาร่วมกันที่นี่เป็นประจำทุกวันเพราะว่ามาช่วยกันปั๊มบัตร
ชลบุรีก็มาทำอาหารไปถวายจัดการหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว
เพราะสมัยนี้คนโกงของคนมันเยอะ
กำลังมาไหว้พระไปเรื่อยๆไปแล้ว
แม้กระทั่งพระในวัดมันยังเอาไปโกงข้างนอกเป็นทำเป็นของปลอมได้เลย
อย่าลืมกันอาหารปลาเลี้ยงปลากำลังจับปลากำลังรอรับ
น่ากลัว นะครับฉะนั้น
ส่วนบุญจากพี่น้องชาว
ร่วมบุญร่วมกุศลกับสามสมาคมแล้วก็ทางวัดรางมันของเรา
พุทธทุกคนที่เดินทางมาในวันมาฆบูชา
นะครับอย่างน้อยคุณช่วยเหลือโรงพยาบาล
คงจะตามมา
คุณได้ช่วยเหลือ
ศรัทธาจะตามเถิดวันนี้พี่น้องมาแล้วอย่าลืมใส่แบงค์ใส่บุญใส่ลูก
เด็กยากจนที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่โครงการอาหารกลางวันเด็ก แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ในโรงพยาบาลต่างๆในเขตพื้นที่
นะ ที่หน้าพระวิหารว่าวันนี้วันมาฆบูชาวันจันทร์ที่หก
กำแพงแสนก็ดีนอกพื้นที่ก็ดีหลวงพ่อช่วยหมดแม้กระทั่งวัดวาอารามที่ศรีสะเกษหลวงพ่อก็ท่านไปอุปการะ
พี่น้องได้เดินทางมาถึงแล้วมากินวัดจากหลวงปู่แก้วปวโร ถ่ายรูปวิดีโอเป็นที่อยู่ประทับได้นะจ๊ะ
นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ช่วยเหลือศิลปินตลกที่ลำบากเจ็บไข้ได้ป่วย
นะจ๊ะ
ลมมอนนอนเสื้อ คนไทยต้องช่วยกันครับถ้าเราไม่ช่วยกันใครจะช่วยพวกเรากราบขอบพระคุณทุกท่านพี่น้องทุกคนด้วยความรักความจริงใจนะครับจากตามสมาคมแล้วก็ วัดรางมันโดยหลวงปู่แผ้ว ปวโรครับ สวัสดีครับ ทำงานกันต่อให้พวกเรา หมดนะฮะ บัตรทุกเล่มเนี่ยนะฮะ บัตรทุกเล่มบัตร ไล่แสนใบนะฮะเรานั่งปั๊มกันทุกทุกเล่มมันต้องมีต้องมีโลโลโก้ตาวัด นะทุกใบ ทุกใบเลยต้องมีฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วไม่มีการปั๊มนั้นถือว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ออกจากวัดแน่นอน ต้องมีโลโก้ของวัดแม้กระทั่งพวกเราทุกคนคนปั๊มก่อนจะเข้ามาเราต้องปั๊มตรงนี้หมดแล้วนะนี่แสดงว่า มาทำงานให้วัด
อ่าอ่า
ต้องปั๊มมึงแล้วก่อนออกก็ต้องปั๊มอีกนะ
โอ้
ก่อน ออกไปวัดไปเนี่ยคนทักเลยนะครับอ๋อไปไหนมาครับคุณเก่งลายพรางทักเลย